โอเคครับ วันนี้ก็สวัสดีพี่ทรงพี่สาวน้องทรงน้องสาวพี่ชงพี่ชายน้องชงน้องชายนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาเปิดคลิปที่ไป จะไปเที่ยวงาน เจ ดี ตอนแรกอะผม stream เกมอยู่แล้วผมจะลง stream ใช่ไหมแล้วก็จะไปเที่ยวงาน เจ ดี ตอนแรกจะไปถ่ายถ่ายทำแบบ ไปป่วนงาน เจ ดี นะตอนแรกแบบจะไปเต้นจะไปอะไรอะแต่ไปถึงผมลง stream ดึกแล้ววันนั้น คนมันขอฝากของประมูลเยอะนะวันนั้นเลยลง stream ดึกหน่อย ไปถึงนู่นประมาณเที่ยงคืน ก็ยังพอมีของกงของกินอยู่แหละแต่พวกของเล่นพวกรถบัมพวกอะไรที่เขาเปิดเพลงแดนรถใต้ถังอะไรอย่างเงี้ยเขาปิดแล้วงานเจดีปากน้ำ เขาเริ่มปิดไปหมดแล้วเหลือแค่ของกินผมก็เดินเดินเดินหาของกินปกตินี่แหละ แล้วก็ถึงเวลากลับกันแล้วก็ขับรถกลับปกติครับ รถพี่ผมน้ำมันหมดก็แวะเติมน้ำมันในปั๊ม บังเอิญหันไปเห็นยายยายคนหนึ่ง นั่งก้มหลับอยู่แบบนี้ก็ ตอนแรกก็เอะใจเขาเป็นไรวะคนไร้บ้านหรือเปล่าวะแต่เหลือบตาไปเห็นมีโต๊ะ แล้วก็มีถุง ถุงน้ำลำไย เออแล้วก็คิดแล้วว่าเขาขายหรือเปล่าวะ น่าสงสารว่าไอ้เหี้ยตีสองแล้วคนแก่ๆมาก้มนงก้มหน้าอยู่คนเดียวก็ เลยเข้าไปช่วยเหลือนะครับก็ตามคลิปเลยเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะครับ ไป
ตาหรือยายไม่รู้นะเขานอนหลับอยู่ในปั๊มตีหนึ่งอ่ะจะตีสองแล้วอ่ะน่าสงสารอ่ะ
ลองรถ
นี่ขายอะไรเหรอครับ อันนี้ขายอะไรเหรอครับขายอะไรเหรอ
น้องสาวใครมาเนี่ย
น้ำลำไยเหรอครับ
ลำไยจ้ะเขาจากไม่มีครับหนึ่งยี่ห้าเลย
เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้าเหรอครับ
พอน้องสาวพวงมาลัยอยู่จุฬาภรณ์ค่ะ เออลำบากมากชีวิตยายไม่ไหว
ยายขายตั้งแต่ตรงนี้ตั้งแต่กี่โมง
ทุ่มเลยไม่ถึงเลย ไม่ได้ขายถุงอืมมันนั่งทน
ทุ่มหนึ่ง ถึงกี่โมงเหรอครับ
จนปัจจุบันยังไม่ได้ขายถุงยายกินเองรวมจริง
ขายยังไม่ได้เลยเหรอยาย
ยังไม่ได้ขายเข้าไปงานที่ดีหมดหนูคือโรงพยาบาลเลี้ยงถึงที่
ยายขายตรงนี้ประจำเหรอคะ
ขายประจำอยู่สวนสุขค่ะถึงแม่ค้า
เหลือกี่ถุงมายายผมเหมาเลยก็ได้
น้องสาว
ตั้งสุดแล้ว ผมเหมาเลย
ที่เกิดที่เนี่ยแบบเลย
กี่บาทยายคิดมาเลย
เออ เด็กอย่างนั้น อยู่แค่นี้ ร้อยสองร้อยเนี่ยของที่คุณ
ผมเหมาแต่ผมไม่เอาของ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แม่ค้า
ช่วยยายยายขายต่อ
ไม่เอาไม่เอาหนูหิว
เอาผมเอาสองถุงแล้วกัน
อ่าโอเค
เอาไปกินแก้เหนื่อยเอาสองถุงแล้วกัน
โอเคให้หมดเลย ยายต้องการ
นี่ครับห้าร้อยบาทครับ ครับขอบคุณครับ เอาสองถุงพอ อะไรครับ
เออ
อะไรนะครับ
ดีใจเลยค่ะ
ให้เลย
ดีใจเลย
ครับสู้ๆครับยาย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่ครับพระประแดงนะครับ
อ๋อแดงคนใจดีคนมองหัวเธอ
ครับขอบคุณครับ ครับ
ไม่เอา
สู้ยายสู้ๆครับ
และอย่างหนึ่ง
สู้ๆครับ
ทีนี้ ไม่ต้องฟังนะ ที่โมอ่ะคือสดทำเนี่ยของสำราญไปที
อ๋อน้องน้องสาวน้องสาวเป็นมะเร็ง
น้องสาวน้องสาวเป็นแม่ค้าเป็นแม่ค้า
ขายน้ำขายน้ำชื่อน้องสาวแล้วครับ
ใช่เขาอยู่ถึงสุดเป็นแม่ค้า อันนี้เอง
อันนี้อันนี้เก็บได้ไหมยาย
ใช่ค่ะทำอยู่นี่ในตลาด
ยายก็เก็บแล้วก็นอน ขายให้หมดเดี๋ยวกลับ
ไปพักผ่อนก่อนก็ได้ยาย
ใส่บาตร
ได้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  ได้เป็นผมอยู่อย่างนั้นละผมที่ตรงเนี้ย
ถ้าหนูเอาไปหมดยายจะยอมกลับไหม ถ้าหนู
งั้นงั้นผมเอาหมดเลย
ถ้าถ้าไม่หนูไม่เอาไปยายก็ไม่กลับเลย
เดี๋ยวผมเอาไปใส่บาตรก็ได้ แบ่งบุญให้ยายด้วย นะผมให้อีกสองร้อยยาย เดี๋ยวเอาไปใส่บาตรให้ยายจะได้แบ่งบุญกัน
ถ้าหนูถ้าหนูไม่ไปยายก็คงจะไป
ถ้าผมไม่เหมายายก็ไม่กลับหรอก เห็นนั่งหลับไงผมคิดว่าเป็นอะไร
ลงไปแล้วน้ำดำใจไม่รู้แบบ
กลับบ้านพักผ่อนได้แล้วยาย ตีสองแล้ว
ตีสองแล้วเนี่ย บ้านอยู่ไหนเนี่ยยายอ่ะ ฮะ
บ้านนอนพักผ่อนยาย
เอาไปให้พวกที่ร้านกินก็ได้
อ้าวโดนเหมาแล้ววันนี้เจอคนใจดีแล้ว
สงสารเขาครับ
ครับครับครับเอาดีแล้ว ดีแล้วครับผม
ค่ะ พี่เอาไปกินสักถุงไหม
เออเอาไปพี่พี่เอาไปไป
เอาไปกินปะ
เอาผมให้
แบ่งกันแบ่งกัน
เอาน้ำลำไยครับ เอาไปกินเย็นๆพี่ ไปกลับบ้านเรา โอเคครับหลังจากที่เราช่วยยายเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้ถ้าเราไม่เหมายายเขาก็ไม่กลับนะครับ นี่ของที่ซื้อยายมาเมื่อกี้นะคนดู ทั้งหมดเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่บาตรกัน ชีวิตยายน่าสงสารมากเลยดูให้ให้เขาดูเนี่ยเขากลับแล้วนะถ้าเราไม่เหมาเขาไม่กลับนั้นน่ะ น้องสาวเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ต้องให้คีโมตลอดยายเขามาทำงานคนเดียว มาขายน้ำลำไยมีแต่ลำไยน่าจะมีแต่ลำไยบ้างที่บ้าน
เขามาขายแต่
น่าสงสารเขาขายตั้งแต่ทุ่มหนึ่งยันตีสองขายไม่ได้สักถุงกินเองไปสองถุงโอ้โหดูชีวิตคนเราเพื่อเกิดไม่ได้นะคนดู สู้กันต่อไปครับไปเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับขอบคุณครับ